วีดัดตอนเช้า ถ้าได้กินน้ำจะสดชื่นกว่านี้แต่มันกินไม่ได้แล้วไง แต่ก็ตื่นเต้นอะใจเต้นแรงตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ห้องผ่าตัดนะคะจะตื่นเต้นแหละเราเองเราแบบยังตื่นเต้นเลยอะ
แพทคือหนูแบบหนาวมากหนาวกว่าคนปกติมากๆเลยอะเขาบอกหนูเอาไขมันออกไปเยอะเกินอะคือตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบเอวประมาณ 22อะ ตอนนี้นะฉายแสงอยู่นะคะ เป็นเครื่องฉายแสงลดบวมค่ะ ก็ทำมาวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือเครื่องฉายแสง เขาบอกว่าฉายแสงทุกวันไม่ได้ เพราะว่าจะทำให้ผิวหนังไหม้ก็ฉายได้แค่วันเว้นวันนะคะ นี่นะคะก็คือผลของการถือของหนักหรือเล่นโทรศัพท์เยอะก็ไม่รู้ค่ะ เลือดพุ่งจ้าแล้วคือเลือดแล้วแบบมันมีกลิ่นก็คือให้พยาบาลส่วนตัวมานะคะ มาทำศัลยกรรมกับพี่นกเพราะว่าจะมีพยาบาลส่วนตัวมาไม่อย่างนั้นนะต้องรอวันจันทร์เลยอะแล้วโรงพยาบาลก็ปิดวันนี้คือวันเสาร์ไม่งั้นก็ต้องรอถึงวันจันทร์แต่เนี่ยเรียบร้อยมาถึงโรงแรมนะจ๊ะพยาบาลมือเบามากจ้ะ นี่ก็คือวันที่3นะคะเท้าบวมก็เลยต้องถอดชุดรัดออกมาก่อน มันก็จะดูช้ำแบบนี้น่ากลัวไปหน่อยนะ ค่ะก็วันนี้วันที่5แล้วนะคะที่นับดูดไขมันมาก็วันนี้หมอนัดมาฉายแสงลดบวมแล้วก็ลดความช้ำเนอะแต่เครื่องเนี้ยดีจริงๆเพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วที่มาทำอ่ะมันก็ลดความช้ำไปได้เยอะเลย
อ่ะ อันนี้คือทำกี่นาทีคะ
50 นาทีค่ะในการลดบวมนั่นเองแล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะคะเป็น
อ่าฮะ อ่ะอืม
เอาไว้กดเรียกพนักงานนะคะกดเรียกพยาบาลแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่
อ่า
control เห็นไหมว่ามันจะแบบสามารถ control ความร้อนได้นี่
อ่าถ้าเราเกินไปก็คือปรับนี่ใช่ไหม
ก็คือปรับได
แสงขึ้น้ละ
เนี่ย
อ่า
ก็คือดีนะคะอุปกรณ์ไฮเทคเวอร์ก็คือทำด้านหน้าเราก็ต้องทำด้านหลังด้วยนะจ๊ะ นี่ฉายแสงที่ด้านหลังจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่5แล้วนะจ๊ะที่เราดูดไขมันมา วันนี้รู้สึกว่าแผลมันแบบมันดีขึ้นนะสีมันดีขึ้นกว่าวันนั้นน่ะ วันนี้เป็นวันที่11แล้วนะคือรอยก็เริ่มจางแล้ว13 วันแล้วนะคะที่ดูดไขมันมาก็ตรงขาก็เหลือ รอยช้ำแค่ตรงนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่15นะคะที่ดูดไขมันมา ก็ต้องใส่ชุดรัดเนาะ